สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้มาพบกับครูอ๋อม ครูอารียาทองโล่งค่ะ ในบทที่ห้าเรื่องของแผนภูมิรูปภาพและตารางทางเดียวค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะ ก่อนเราจะเริ่มเรียนกัน เดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์ในการเรียนวันนี้ก่อนเลยค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะ เรียนจบบทนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถอ่านและเขียนตารางทางเดียวได้นะคะ นอกจากนั้นนักเรียนก็ยังสามารถใช้ข้อมูลจากตารางทางเดียวนะคะ ในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาได้อีกด้วยค่ะ พร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะค่ะ อ่า นักเรียนเห็นไหมคะ นี่คือลักษณะของตารางทางเดียวนะคะ ตารางทางเดียวก็คือการนำเสนอข้อมูลอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ซึ่ง อ่า จะประกอบด้วย ชื่อของตาราง หัวตาราง และรายละเอียดของข้อมูลค่ะ ชื่อของตารางนะคะ ก็จะบอกว่าตารางนี้นะคะ มีชื่อว่าอะไร ส่วนหัวตารางนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อค่ะ แล้วก็ช่องของจำนวนนะคะ ซึ่งระบุเป็นตัวเลขค่ะ ซึ่งต่อมานะคะ ถัดจากหัวตารางก็จะเป็นรายละเอียดของข้อมูลค่ะ เดี๋ยวเราไปรู้จักตารางทางเดียวกันให้มากขึ้นกว่านี้อีกนะคะค่ะ เมื่อกี้เราบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าตารางทางเดียวก็คือการนำเสนอข้อมูลอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งมีเขียนได้หลายรูปแบบมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีเมื่อกี้ที่เป็นแนวตั้งและรูปแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นแนวนอนค่ะ ด้านบนนะคะ ชื่อของตารางทางเดียวนี้คือราคาบัตรเข้าชมบริเวณต่างๆของสวนสัตว์แห่งหนึ่งนะคะ ส่วนหัวตาราง อ่า หัวตารางก็คือบริเวณต่างๆและราคาบัตรค่ะ ซึ่งด้านบนเนี่ยจะใส่เป็น เอ่อ ข้อความนะคะ หรือหัวข้อหรือชื่อเรื่องนะคะ ต่อมาช่องที่สองก็จะเป็นจำนวนที่เป็นตัวเลขค่ะ ค่ะ ตรงนี้เป็นหัวตารางนะคะ ที่ครูทำสีไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของข้อมูลค่ะ ซึ่งแสดงถึงราคาบัตรเข้าชมบริเวณต่างๆของสวนสัตว์นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามจากข้อมูลของตารางทางเดียวค่ะ ค่ะ ชื่อของตารางนะคะอ่าเหมือนกันอันเมื่อกี้เลยนะ ก็คือราคาบัตรเข้าชมบริเวณต่างๆของสวนสัตว์แห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งหัวตารางเนี่ยคือบริเวณต่างๆ ประกอบด้วยสวนนก สวนน้ำ ลานแสดง สวนผีเสื้อ และสวนสิงโตค่ะ ซึ่งราคาบัตรของสวนน้ำนะคะ ก็จะเป็นบาทค่ะ สวนนกราคาบัตรก็คือ หนึ่งร้อย สวนน้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ลานแสดง สองร้อย บาท สวนผีเสื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สวนสิงโต หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ซึ่งนะคะ ก็จะมีข้อคำถามของตารางทางเดียวดังนี้ค่ะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ตารางทางเดียวแสดงข้อมูลเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรคะ ก็เอาชื่อข้อมูลมาใส่นะคะ ก็คือราคาบัตรเข้าชมบริเวณต่างๆของสวนสัตว์แห่งหนึ่งค่ะ ทีนี้เรามาดูราคาบัตรเข้าชมสวนสิงโต ราคาเท่าไหร่คะ สวนสิงโต หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ต่อไปสวนน้ำค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ข้อสี่บอกว่าให้เรียงลำดับบริเวณต่างๆที่มีราคาบัตรจากน้อยไปมาก น้อยที่สุดคือ สวนนก สวนน้ำ สวนผีเสื้อ สวนสิงโต และลานแสดงค่ะ ต่อมาข้อห้านะคะ ราคาบัตรเข้าชมสวนผีเสื้อมากกว่าสวนน้ำ สวนผีเสื้อ สวนน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ กับหนึ่งร้อยยี่สิบ ต่างกันเท่าไหร่คะ สามสิบ บาทค่ะ ต่อมาราคาบัตรเข้าชมสวนสิงโตน้อยกว่าลานแสดง สวนสิงโตร้อยกว่าลานแสดงเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กับสองร้อย ต่างกัน ยี่สิบ บาทนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อเจ็ด ถ้าซื้อบัตรเข้าชมสวนนกและสวนสิงโต จะต้องจ่ายเงินจุดๆบาท สวนนก หนึ่งร้อย สวนสิงโต หนึ่งร้อยแปดสิบ แสดงว่าถ้าเข้าชมสองสถานที่นี้ ก็จะต้องจ่ายเงินเป็นจำนวน สองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อแปด บัตรเข้าชมบริเวณต่างๆ ที่มีราคาต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ข้อไหนที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ บาทบ้างคะ มีสวนนก สวนผีเสื้อ และสวนน้ำนั่นเองค่ะ อ่า ไม่ยากใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองหัดเขียนตารางทางเดียวกันบ้างค่ะ ครูมีข้อมูลมาให้นักเรียนนะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่ฟาร์มเห็ดแห่งหนึ่งทำการสำรวจจำนวนเห็ดชนิดต่างๆที่ขายในหนึ่งสัปดาห์ดังนี้ เห็ดฟาง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม เห็ดหูหนู สิบห้า กิโลกรัม เห็ดนางฟ้า สี่สิบแปด กิโลกรัม เห็ดเข็มทอง เก้าสิบสอง กิโลกรัม เห็ดหอม เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม และเห็ดออรินจิ หกสิบเก้า กิโลกรัมค่ะ จากข้อมูลเขียนตารางทางเดียวได้ดังนี้ เส้นปะด้านบนสุดคือหัวตารางนะคะ หัวตารางดูสิ่งที่ครูให้ข้อมูลมาค่ะ เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ฟาร์มเห็ดทำการสำรวจใช่ไหมคะ เราก็ลอกมาใส่ได้เลยค่ะ ว่าเจ้าหน้าที่ฟาร์มเห็ดแห่งหนึ่งทำการสำรวจจำนวนเห็ดชนิดต่างๆที่ขายหนึ่งสัปดาห์ ต่อมาครูมีตารางทางเดียวให้แล้วนะคะ เป็นแนวตั้ง ด้านซ้ายมือเป็นชนิดของเห็ด ขวามือเป็นจำนวนที่เป็นกิโลกรัมนะคะ ข้อดีของการเขียนตารางทางเดียวเนี่ยคือ ข้อมูลให้มาอย่างไรเราใส่เข้าไปได้เลยค่ะ ทำไมถึงต้องนำมาใส่ตารางทางเดียว เพราะว่าเพื่อให้ข้อมูลเนี่ยดูง่ายแล้วก็มีระเบียบเรียบร้อยค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ชนิดของเห็ดกันเลยนะคะ ครูใส่ชนิดของเห็ดฟางแล้ว ชนิดของเห็ดหูหนูแล้วนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเอาชื่อก่อนเนาะ เห็ดนางฟ้าค่ะ ใส่เข้าไปเลย ต่อมาจากเห็ดนางฟ้าก็เป็นเห็ดเข็มทอง เห็ดหอม และเห็ดออรินจิค่ะ เดี๋ยวเรามาไล่ใส่ตัวเลขนะคะ เห็ดฟาง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เห็ดหูหนู สิบห้า เห็ดนางฟ้า สี่สิบแปด เห็ดเข็มทอง เก้าสิบสอง เห็ดหอม เจ็ดสิบเจ็ด และเห็ดออรินจิ หกสิบเก้า เสร็จแล้วค่ะ การเขียนตารางทางเดียว ง่ายมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าการเขียนตารางทางเดียวเด็กง่ายนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้กันในวันนี้กันเลยค่ะ การอ่านและการเขียนตารางทางเดียวนะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูลที่สามารถนำเสนอโดยใช้ตารางทางเดียวได้นะคะ และตารางทางเดียวเนี่ยประกอบด้วยชื่อตาราง ตารางที่มีหัวตารางและรายละเอียดของข้อมูลค่ะ ซึ่งครูบอกแล้วใช่ไหมคะ การเขียนตารางทางเดียวเนี่ยทำให้ข้อมูลของเราเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็มีดูง่ายนะคะ ไม่ดูยากซับซ้อนนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในหน่วยต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ